กล่าวเอาเรื่องแห่ง อภัยราชกุมาร นะครับ อภัยราชกุมารนะครับมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจากกล่าว เอถะปัสสะทิมังโลกันติอิมังธัมมเทสนังสัทธาเวรุวเนวิหารันโตอาภยะราชกุมารังอารัพภกเถสี สัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เวรุวเนในวัดเวรุวัน อารัพภะทรงปรารภอภยราชกุมารังซึ่งอภยราชกุมารกเถสีตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนานี้ติว่า เอถะปัสสะทิมังโลกังดังนี้เป็นต้นอยู่ในธรรมเอกนะครับใครเรียนธรรมเอกอะต้องท่องคาถานี้ให้ได้ครับอยู่ในหมวด วิชาธรรมวิภาควิชาธรรมนะครับ ใครเรียนนะครับไปโรคจิตตัวนี้นะครับ โอ้โหรู้อีก โอ้โห <coughs> ธรรมเอกนะครับ ตัสสะกิระปัจจันตังบูปะสะเมตวาอาคตัสสะปิตาพิมพิสาโรตุสิตวาเอกังนักอนัจจคีตะกุสรังนาตกิจถิงทัตวาทัตตาหัง ลาลัชมะทาสี กิระได้ยินว่า อะไร ตัสสะ ราชกุมารนะครับตัสสะราชกุมารสะเมื่อราชกุมารนั้นปัจจตังยังปัจจตประเทศบูปัสสเมตวาให้สงบแล้วอาคตัสสะมาแล้ว พิมพิสาโดอันว่าพระเจ้าบิดาอันว่าบิดาพิมพิสาโดพระนามว่าพิมพิสารตุสิตวาทรง ยินดีแล้วทัตวา ให้แล้วนาตกิจถิงซึ่งหญิงนักฟ้อน นัจจคีตกุสดังผู้ฉลาดในการ ฟ้อนและการขับเอกังคนหนึ่งในการร้องอะไรแปลว่าร้องครับคีตะเนี่ยร้องเพลงเนี่ยเต้นด้วยแล้วก็ร้องด้วย ภาคห้าเราแปลมาใช่ไหมนะผู้หญิงโดยมากก็จะเก่งทางด้านนี้ครับคือทั้งเต้นทั้งร้อง อินเดียนะครับ ของไทยก็แล้วแต่ ใครที่เต้นด้วยร้องด้วยมีไหมล่ะปาน แฟนพันธุ์แท้ใคร ใครเต้นด้วยร้องด้วย สล็อต ใครล่ะเต้นด้วยร้องด้วยต้องเก่งทั้งสองอย่างครับต้องเก่งทั้งสองอย่างนะครับ เต้นก็เก่งร้องก็เก่ง ใครเป็นเวฟ ไม่รู้จักสักคนหนึ่งเลยเหรอไม่โบราณค่ำคึกขนาดนี้ แก่แล้วเหรอ ไม่รู้จักเลย
รู้จักเลยเนี่ย
อะไร
พงศิษฐ์เนี่ย
โอ้โห พงศิษฐ์มันแก่กว่าเราอีกรู้ไหมล่ะ พงศิษฐ์อ่ะ60แล้วมั้งครับแก่กว่าเราอีก โอ้โหรู้จักเนี่ยนะ สุดยอดแล้วหน้าตามันให้ครับ รู้จักรุ่นนั้นครับ <coughs> สุดยอดเลย อ้าว อทาสิได้พระราชทานแล้ว รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา สัตตาหังตลอดวันเจ็ด คือให้เป็นพระราชาให้ครองราชย์กี่วันครับ 7 วันเป็นรางวัลนะครับ เที่ยวกันโอ้โห กินดื่มไหมครับ ผู้หญิงนักฟ้อนนะครับ สุรานารี เต็มไปหมดเลย จะปล่อยไว้ดอเณรเวฟ จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมไม่ได้ รบมาเสร็จอะ เข้าวัดนั่งสมาธิ งั้นไม่ได้ สะท้อนจะไปใช่ไหมครับ โอ้โห เรียนมาเหนื่อยๆเพลีย เมื่อยก็นั่งสมาธิ สวดมนต์อยู่ที่ห้องครับ บึมบัม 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 ที่ห้องครับ ประตูจะพังครับ โอ้โห สวดมนต์ทิ้ง ที่ห้องนั่นแหละ <coughs> นะครับ โส สัตตาหังเคหาพหิอนิกขันโตวะ รัชชสิริงอนุภวิตวา อัฐเมธิวเสนะทีติถัง คันตวานะหาตวา อุยยานังปวิสิตวา สันตติมหามัตโตวิยะ ตัสสา อิทธิยานัจจคีตังปัสสันโตนิสีธิ นี่เหมือนกับสันตติมหามาตย์แปลมาแล้ว นั่งบนคอช้างมาใช่ไหมครับ นั่นแหละเมาเหล้านั่นแหละ <coughs> นะครับ ไปเที่ยวในอุทยานมาครับ หญิงนักฟ้อนฉลาดครับ ตายไปตอนนั้นเลยใช่ไหมนะ นักฟ้อนนะครับ จ้างมาราคาแพงใช่ไหมครับ ไม่ได้กินข้าวเป็นไงครับ โอ้โห เต้นไปลมแดงตายเลยครับ เป็นลมครับ <coughs> ลมเสียดแทงเป็นลมมันจะจกขึ้นมานะครับ เสียดแทงหัวใจ ตัดขั้วหัวใจครับ กึบเลยนะครับ ลมคมพมีดอีกนะครับ โส ราชกุมารโร อันว่าราชกุมารนั้น อนิกขันโตวะ ไม่ออกไปแล้วเทียว เคหาจากเรือน พหิในภายนอกเคหาจากเรือน สัตตาหังตลอดวันเจ็ด จากพระราชวังนะ ไม่ใช่เรือนครับ เคหาพระราชวังครับ ตลอดวันเจ็ดนะครับ อนุภวิตวาเสวยแล้ว รัชสิริงซึ่งสิริในความเป็นแห่งพระราชา คันตวาไปแล้ว ณ ทีติฏฐังสู่ท่าแห่งแม่น้ำ อัฐเมธิวเสในวันที่ 8 ปวิสิตวาเข้าไปแล้ว อุยยานังสู่อุทยาน อันสันตติมหามโตวิยะผู้ราวกับว่าสันตติมหาอมาตย์คือเหมือนกันครับ ปัสสันโตนิสีธินั่งดูอยู่แล้ว นัจจคีตังซึ่งการฟ้อนและการร้อง อิทธิยาของหญิงตัสสานั้นบางทีจะพูดขับนะครับมันรุ่นเก่าใช้สำนวนเพลงซึ่งอะไรครับเพลงขับอะไร เพลงขับมันจะพูดไปก็ไม่รู้เรื่องอีกครับจะรู้เรื่องว่าเพลงขับคืออะไร
เพลงอะไร
เพลงไล่อะไรเงี้ย ที่ก็ขับเรือเฮเรืออะไรพวกนี้ครับเอื้อนยาวๆหน่อยครับเพลงขับอะสมัยนี้ก็รู้จักกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่ารุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักแล้วนะครับซึ่งการฟ้อนและการร้องอะไรครับ เอาร้องไปเลยมันต้องขับครับ ขับไปยังงงอยู่ขับอะไรขับรถเหรอ ยิ่งคิดแปลกๆอยู่ใช่ไหมล่ะมันจะพูดไปไม่รู้เรื่องนะครับเราเข้าใจอยู่ว่าไม่รู้เรื่องเราบางคำนะ ซึ่งการฟ้อนและการขับ อย่างเงี้ย ขับร้องเพราะว่าหน่อยครับขับร้องก็ไม่ค่อยใช้กันหรอกครับ คือก็ร้องเพลงไปเลย ก็บอกร้องเพลงไปเลยครับ คีตะนะ คีตศิลป์นะเขาเรียกไม่มี กลุ่มเขาอยู่คีตะทำไมก็เพลงเอาภาษาบาลีไปใช้อยู่พวกนักร้องนะครับ ข้าวต่อไปสาปิตังคนังเยวะสันตติมหามัตตสะนาตกิตถีวิยะ สัทธกวาตานัง วเสนะกาลมกาสี สาปิอิทถีอันว่าหญิงแม้นั้น อุมาก่อนครับนาตกิตถิโยผู้ราวกับว่าหญิงนักฟ้อน สันตติมหามัตตสะของสันตติมหาอมาตย์คนละคนกันนะครับคนนั้นเป็นไงล่ะ
อนุ ไอ
ตายไปแล้ว มาเชียวคนนั้นมาร้องอีกครับมันเหมือนกันเหมือนผู้หญิงคนนั้นเฉยๆเก่งเหมือนกันนั้นก็เก่งครับ นะลีลาสายสะโพกพิ้วเลยเห็นไหมครับแบบนั้นแหละ
ปากดีพูดแปลก
อะไร โอ้โห นะ อากาสิได้กระทำแล้วการังซึ่งการะวเสนะด้วยสามารถสัทธกะวาตานังแห่งลมเพียงดังศาสตาทั้งหลายสัทธกะวาสตาของมีคมครับมีดอะไรพวกนี้หอกของมีคมนะครับวาตะแปลว่าลม มันจุกมามันเสียแทงมาตัดขั้วใจขาดนะที่เขาบอกหัวใจล้มเหลวหัวใจวายหัวใจอะไรทั้งหมดเลยครับ พวกนี้แหละตั้งขนังเอวะในขณะนั้นนั่นเที่ยว แค่สำลักน้ำแค่สำลักอะไรเนี่ยสามารถตัดขั้วหัวใจได้ก็ตายได้บอกเขาดูนะ
อ้าว
มันแป๊บเดียวจะตายนะ มันไอมันอะไรมันจะไม่ไหวไม่ไอไม่หายใจไม่ออกครับ สามารถตายได้เลยบอกเขาดูแป๊บเดียวครับแต่คนแก่ทำไมยังไม่มีแรงมีอะไรไปไงครับ ไวเลยคนหนุ่มเพราะว่าหน่อย ยังมีแรงแข็งแรงหน่อยครับยังกระตุกมากระถีบมันต่อยมันเนี่ยมันอักอบขึ้นมาครับเงี้ยนะ คนแก่ก็ไม่ได้ครับตายอีกครับ นั่นไอ้พวกไอพวกติดคอพวกสำลักพวกนี้ก็ไปเลยนะบอกเขาดูนะ ครับไปง่ายๆนะครับบอกเขาดูไม่ใช่ว่าไม่ตายนะครับตายก็ตายแป๊บเดียวก็ตายแล้วเหมือนกันแหละ <coughs> ต้องอย่าประมาท
แต่ว่า แค้นน้ำนี่มันแค้นยังไง
ก็นั่นแหละครับก็กินเข้าไปดิ มันไม่ลงครับก็จะไม่ลงครับมันก็เสียดแทงดีครับ ก็ลองดูดิ มันกินด้วยหายใจด้วยดิมึงลองดูดิ กลืนลงไปหายใจด้วยลองเนี่ยตอนนี้เลยนะ จะเป็นยังไง ออกจมูกออกปากนั่นแหละลงคอก็จะไม่ลงครับเสียดแทงอะไรครับ จะตายเอาน่ะ ต่อไปนะครับกุมารโรตัสสากาลกิริยายะอุปันนะโสโก นะเมอิมังโสกังทเปตวาสัทธารังอัญโยนิพพาเปตุงสักขิสติติสัทธารังอุปสังกมิตวาพันเตโสกังเมนิพพาเปถาติอาหะ อะไรนะครับกุมารโรอันว่ากุมารอุปันนะโสโกผู้ มีความโศกอันเกิดขึ้นแล้วกาลกิริยายะเพราะการกระทำซึ่งกาละตัสสาอิทิยาของหญิงนั้น อาหะไม่ใช่ จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าเปิดเข้าไปก่อนนะครับ บุคโลอัญโยอันว่าบุคคลอื่น นะครับ ถ้าเปตวาเว้น นะครับเป็นวิเศษณะของอัญโยปุคโลนะครับถ้าบุคคลอื่นเว้นตถารังซึ่งพระศาสดาณสักขิสติจักไม่อาจนิพพาเปตงเพื่ออัน โสกังยังความโศกอิมังนี้เมของเรานิพพาเปตงให้ดับเหตุกัดนะครับ มีนาเปต้องรู้ด้วย มีคำว่าอะไรมาแน่นอนนาเปนะ
ยัง
ยังที่ไหนนาเปต้องมีคำว่าอะไร ให้นะครับไอ้ยังมันอยู่ที่ไหนคำว่ายังมาจากไหน ทุติยาวิภัต นะครับไม่ใช่อยู่ที่นาเปนาเปแปลว่าอะไร
ให้
ให้ ตัวยังอยู่ที่ไหน
ทุติยา
ทุติยาวิภัตนะครับอย่าปนมั่ว ต้องรู้ตัวด้วยครับตัวไหนแปลว่าอะไรยังไงนะ ไม่ใช่นาเปแปลว่ายังครับไม่ใช่อย่างนั้นที่ไหนเรานาเปแปลว่าอะไรเรา
ให้
ให้ก็มีคำว่าให้คือไอ้ตัวยังอยู่ทุติยาวิภัต ยังบุคคลหรือยังอะไรยังความโศกนี้ของเราให้ดับดังนี้ อุปสังมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธาดังซึ่งพระศาสดา อาหะกราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย โสกังยังความโศกเมของข้าพระองค์นิพพาเปถะขอจงให้ดับเถิดดังนี้ สัทธาตังสมัสสาเสตวาตยาหิกุมาระอิมิสาอิทิยาเอวะเมวะมตากาเรโรทันเตนะปวัตติตานังอุสูนังอนะมตะเคสังสาเรปมานังนัตถีติวัตวาตายะเทศนายะโลกัสสะตนุภาวังยตวา กุมารมาโสจิภาระชนานังสังสีธนัฏฐานะเมตันติวัตวาอิมังคาถมาหะ สัทธาอันว่าพระศาสดา ตังกุมารังยังกุมารนั้นสมัสสาเสตวาให้เบาใจแล้วให้หายใจคล่องแล้วคือเบาใจเลยครับ เปิด วัตวาตรัสแล้วอิติว่ากุมาระดูก่อนกุมารหิก็
อิติยา
อยู่อิริยาเลยเหรอเป็นประธานเลยเหรอก็ต้องหาประธานกิริยาอะไรมันครบสิ
ปมานัง
นะครับ ประมาณังอันว่าประมาณ
สังสา
สังสาเรในสังสารวัฏอนามาตักเขอันมีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลตามไปอยู่รู้ไม่ได้ จำคำไปให้ได้นะครับ ในเบื้อง ต้น นะครับอันบุคคล นะครับและส่วนอันบุคคลตามไปอยู่รู้ไม่ได้ครับไม่รู้ต้นตอในตรงไหนนะครับเกิดตรงไหนตายตรงไหนเวียนว่ายจะเกิดมา เยอะแยะแล้วขนาดเจ้าชายสิทธัตถะนะครับบำเพ็ญบารมีมา4อสงไขยแสนกัปใช่ไหมครับแปลว่าตายเกิดมาน่ะ <coughs> นะครับเยอะแยะมากมายเลย อะไร ประมาณนะครับในสังสารวัฏอันมีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลตามไปอยู่รู้ไม่ได้ นะครับ อะไรอีก
โลทันเตนะ อสูนิ น้ำตา
อัสสูนินะครับแห่งน้ำตาทั้งหลาย บุคเลนะอันบุคคลโลทันเตนะผู้ ร้องไห้อยู่ปวัตติตานัง
เป็นไป
ให้เป็นไปแล้ว บุคคลผู้ร้องไห้อยู่ให้เป็นไปแล้วครับ นัตถิย่อมไม่มีมาตากาเรในการอิทยาแห่งหญิงอิ
นะ
มิสานี้ นะครับมตะตายแล้วเอวังเอวะอย่างนี้นั่นเทียว
ดัง
นะครับไม่ใช่ท่านดิท่านผู้ร้องไห้อยู่ครับ ผิดแล้วเอาใหม่นะครับ แห่งน้ำตาทั้งหลายนะครับอันว่าประมาณในสังสารวัฏอันมีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลตามมาอยู่รู้ไม่ได้ แห่งน้ำตาทั้งหลายอันท่านเหตุกรรมนะครับปวัติตาอันท่านผู้ ร้องไห้อยู่ปวัติตานังให้เป็นไปแล้วมัตตากาเรในการแห่งอิมิสาอิทยาหญิงนี้ตายแล้วเอวังเอวะอย่างนี้นั่นเทียว
ดังนี้
นะครับ นัตถิไม่แปลเลย
อ๋อย่อม
นัตถิย่อมไม่มีดังนี้ ยัตตวารู้แล้วทรงรู้แล้วตนุภาวังซึ่งความที่แห่งโยกออกนอกตนุแปลว่าเบาบางครับ ซึ่งความที่แห่งโสกาสาความโศกตนุครับเป็นความโศกอันเบาบาง เทศนายะเพราะเทศนาตายะนั้น วัตวาตรัสแล้วอิติว่ากุมาระดูก่อนกุมารตวังอันว่าพระองค์มาโสจิยาเศร้าโศกแล้ว เอตัง อะไร ตาบทนะครับดังอิถิงเป็นเข้ากันได้ง่ายประธานเลยดังอิถิงไม่เห็นเข้ากันเลยไม่ดูหรอกครับ <coughs> อะไร นั่นใช่ไหมครับนั่นนะครับ
เอวัง
สังนิสีทนัตถานาฐานังบวกกับ
เอตัง
เอตังบวกกับ
อิติ
อิติศัพท์ต้องรู้ด้วยนะครับ คำว่าเธออย่าเศร้าโศกแล้วดูกับกุมารเธออย่าเศร้าโศกแล้วอันว่าเหตุนั่น หรือว่าข้อนั่นก็ได้ครับข้อนั่นใช้ปรับพังข้อนั่นครับ อันว่าข้อนั่น ทำไมต่อ เป็น เหตุอะไร เป็นเหตุเป็นที่สังนิสังสีธนะครับแปลว่าอะไร นั่งลงหรือว่าจมลง สีที่นั่งนะครับ อันว่าข้อนั้นเอตังปุปปับพังปอปานะครับปับพัง อันว่าข้อนั้นเป็นเหตุแห่งการจมลง จมลงมาเลยครับนี่สีคณะนั่งลงเนี่ยนี่แปลว่าจมลงครับว่าข้อนั้นเป็นเหตุแห่งการจมลงภาระชนานางของชนพาลทั้งหลายโหติย่อมเป็นดังนี้ อาหาตัดแล้วอิมังคาถาซึ่งพระคาถานี้อิติว่าเอทะปัสสติมังโลกังจิตังราชารัถูปมังยะถาภาราวิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตัง ทุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย
ปัส
ปัสสติมังบวเป็น
ปัสสะติอิมังปัสสะอิมัง
ปัสสทะบวกกับอิมังตัดให้มันถูกนะครับไม่ใช่ตัดมั่วไปทั่วตัดมั่วก็ผิดเลย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอทะจงมาตุมเหอันว่าทั้งหลายปัสสทะ
จง
จงดู อิมังโลกังซึ่งโลกนี้วิเศษนะครับ
จิตตัง
จิตตังอันวิจิต
ราชะ
ราชรัถูปมังอันเปรียบ อุปมาแปลเปรียบเทียบครับอันเปรียบด้วย
ราชรถ
ราชรถ นะครับราชรถครับรถที่ตกแต่งสวยงามนะครับ
ภาลา
ภาราอันว่าคนพาลทั้งหลาย
ไอเวติ
วิสี ทันติย่อม
หมกอยู่
อะไรล่ะเขาไขเป็นอะไร
สมอยู่
ราคะหมกมุ่นอยู่ครับ ย่อมอะไรหมกมุ่นอยู่ย่อมหมกมุ่นยะถะ
ยัตตะประการใด
นะครับ ถ้าทำประการใดที่ไหนมันยะตะนั้นดีครับ ยะถะเขาโยกอะไรมาล่ะ ในอัตภาพ ยสมิงอัตภาเวไหมแกอาจครับ ในอัตภาพใด
สังโฆ
สังโฆอันว่าความเกี่ยวข้องรับตะครับ ตัสสะอัตภาวัสสะแห่งอัตภาพนั้นนาที
ย่อม
ถ้าไม่มีวิชานตังชนานังแก่ คน
ผู้รู้
แก่คนทั้งหลายผู้รู้อยู่ ดังนี้วิชานตังครับผู้รู้อยู่นะครับจะตั้งแบบขฉันตะศัพท์หรือไม่กับพระวันตะศัพท์นะครับ พระวตังอ่ะชาวิชานตังอันเดียวกัน ดูใหม่นะครับอันว่าท่านทั้งหลายจงมาอันทั้งหลายจงดูซึ่งโลกนี้อันวิจิตรอันเปรียบด้วยราชรถอันว่าคนพาลทั้งหลายย่อมจมลงในสภาพใด อันว่าความเกี่ยวข้อง แห่งอัตภาพนั้นย่อมไม่มีแก่ชนทั้งหลายผู้รู้อยู่ ดังนี้ ตัทธาเอถาปัสสถาติราชกุมารเมวะสันถายาหะ อัโถอันว่าอาติติว่า สัทธานี่เป็นของพระเจ้าครับสัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วสันทายะ หมายเอาราชกุมารังเอวะซึ่งราชกุมารนั่นเทียว ดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปัทสะแห่งบทเคยืนถึงสือ ปัททวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทอิติว่าเอถาปัสสทะดังนี้นั่นเคยืน ถึงหนังสือ อิมังโลกันติอิมังขันธโลกาทิสังขาตังอัตภาวัง อัโถอันว่าอาจิติว่า อิมังโลกังมาจากดูคาถาครับต้องโยกอะไรเข้ามา ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายปัสสถาจงดู นะครับ อัตภาวังซึ่งอัตภาพ ขันธโลกาทิสังขาตังอันบัณฑิตนะพร้อมแล้วว่าขันธโลกเป็นต้นอิมังนี้ ดังนี้
ปัท
ปะทะทวยสะแห่งหมวดสองแห่งโบริติว่าอิมังโลกังดังนี้ จิตตันติสุตสัตตะรัตนาธิวิจิตตังราชรัตุวิยะวัฏฐาลังการาธิวิจิตตัง อัตโถอันว่าอาจิติว่า นุเสนะทั้งหมดนะครับจิตตังแปลว่าอะไรในคาถาแปลว่าอะไร
จิตตังอันวิจิต
วิจิตนะครับโลกเนี่ยนะครับนี่อันเหมือนกันวิเศษนะนะครับ วัฏฐาลังการาที่วิจิตตังอันวิจิตแล้วด้วย เครื่องประดับมีผ้าและเครื่องประดับมีเครื่องประดับคือผ้าเป็นต้น วัฏฐะแปลว่าผ้าครับอลังการะแปลว่าประดับ นะครับ อันวิจิตแล้วด้วยเครื่องประดับมีผ้ามีเครื่องประดับคือผ้าเป็นต้น วิยะอันลาวกับว่า ราชรัถังราชรถวิเศษนะครับสัตตรัตนาธิวิจิตตังอันวิจิตแล้วด้วยรัตนะเจ็ดเป็นต้นดังนี้แห่ง กี่บท
หมด
มันกี่บท
บทเดียว
บทเดียว แห่งบทอิติว่าจิตตังดังนี้ ยัตถภาราติยัสมิงอัตภาเวภาราเอวังนิสีไม่เอา วิสีทันติอัตโถอันว่าอาติติว่า ภาราอันว่าคนพาลทั้งหลายเอวะนั่นเทียวนิสีทันติย่อมจมลง อัตภาเวนัตภาพยสมิงใดดังนี้แห่ง หมวดสองแห่งโบติติว่ายัตถภาราดังนี้ อัตโถอันว่าอาติติว่าปณะก็ ถอนครับ
เอโกปิสักโก
ราคะสังฆาทีสุใน
ใน
กิเลสทั้งหลายมีความเกี่ยวข้องด้วยราคะเป็นต้นหนา เอโกปิสังโฆอันว่าความเกี่ยวข้องแม้อย่างหนึ่ง นัตถิย่อมไม่มี อะไรย่อมไม่มี เอทะอัตภาเวในอัตภาพนั้น นี่อันนี้ครับปัณฑิตานังของบัณฑิตทั้งหลายวิชานันตานังผู้ รู้อยู่ ดังนี้ เทศนาวาสาเนไม่ใช่อันหน้าของดังนี้นะครับแห่ง ปทัสสะแห่งบทอิติว่าวิชานตังบทเดียวนะครับดังนี้ เทศนาวาสาเนในการเป็นที่จบลงเทศนาราชกุมารอันว่าราชกุมาร ปริทหิ
ตั้งอยู่
ดำรงอยู่แล้วโสตาปฏิภเดในโสดาปฏิผล ธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสาธิกาโดยพระวาจามีประโยชน์หัวสีได้มีแล้วสัมปตานังทนานัง ปีแก่ชนทั้งหลายแม้พูดถึงพร้อมแล้วอิติดังนี้แลอภยราชกุมารวัตถุเรื่องแห่งอภัยราชกุมารนิธิตังจบแล้ว ก็ดูคาถานะครับ อันว่าท่านทั้งหลายจงมา อันว่าทั้งหลายจงดูซึ่งโลกนี้ อันวิจิตรแล้ว อันเปรียบด้วยราชรถ อันว่าคนพาลทั้งหลายย่อมหมกมุ่น หมกมุ่นใน
ในอัตภาพใด
อัตภาพใด อันว่าความเกี่ยวข้องในอัตภาพนั้นย่อมไม่มีแก่ชนทั้งหลายผู้รู้อยู่ ดังนี้นะครับ สัมพันธ์นะครับ ตุมเห คาถานะครับ ตุมเห เสยกตาใน เอถะ เอถะ อหยตบท กัตตุวาจก ตุมเห เสยกตาใน ปัสสัทธะ ทิได้ยังไงเล่า ปัสสัทธะ อหยตบท กัตตุวาจก อิมัง เสนาของ โลกัง โลกัง วุตตกมะ ในปัสสัทธะ จิตตังก็ดี ราชรัตถุมังก็ดี เสนาของ โลกัง ภาราสยกตาในวิสีทันติ วิสีทันติ ยตบทกัตตุวาจก ยถาเสนาของอัตตภาเว อัตตภาเว อาธาระในวิสีทันติ สังโฆ ยกตาในนัตถิ นัตถิ ยตบทกัตตุวาจก ตถาเสนาของ อัตตภาเว อัตตภาเว พินนาธาระในสังโฆ วิชานตัง เสนาของปุคคลานัง ปุคคลานัง สัมปทานะในนัตถิ ไม่เอา